ไอ้สัตว์ไอ้สาวน้อยเหี้ยเดี๋ยวเจอกูไอ้เหี้ย โอเคก็ได้ออกมาจากโรงพักไอ้ซาลาบาโตโตโตะแล้วฮะเรียบร้อยเดี๋ยวขอเบิกเงินก่อนแป๊บ โอเคเบิกเงินเสร็จละไปซื้อ อาหารก่อน แป๊บหนึ่งเบิกเงินเอ้ยเบิกเงินเสร็จแล้วไปซื้ออาหารก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับโอเคซื้ออาหารเรียบร้อยไปซื้อแว่นตาแป๊บหนึ่ง แล้วก่อนแว่นตามองกลางคืนโอเคถึงแล้วซื้อแว่นตาก่อนแป๊บหนึ่งซื้อแว่นตาให้ไปแล้วใส่แป๊บหนึ่ง โอเคซื้อแว่นตาเรียบร้อยแล้วใส่ไปแล้วไปซื้อกระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งกระเป๋า เร็วๆถึงแล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วซื้อกระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมซื้อกระเป๋าเรียบร้อยแล้วไปซื้อชุดก่อนแป๊บหนึ่งซื้อชุดเรียบร้อยแล้วขอใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง ขอซื้อปืนเอ้ยไม่ต้องซื้อผมมีปืนอยู่แล้วขอหยิบแป๊บหนึ่ง โอเคครับขอลูกศรก่อนแป๊บหนึ่งหยิบแล้วแหละ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก จะมาบุกซอนอในการใช้เฮลิคอปเตอร์อ่านถูกใช่ป่าวะเออน่าใช่เฮลิคอปเตอร์ คันนี้นะครับ ลืมขอไปซื้อเอ่อ น้ำมันก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับน้ำมันมวยห้ามทาขาน้ำมันหมา ห้ามทา ถึงแล้วขอซื้อน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งซื้อน้ำมันเรียบร้อยแล้วขอขึ้นบินก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับก็เตรียมตัวที่จะบินขึ้นไปในสอนอนะครับครั้งนี้ อาจจะโดนเจลสักประมาณสามสิบนาทีไม่สามสิบก็ ไม่สามสิบก็ ยี่สิบนะครับผม โอเคนะครับ แต่ผมขอเวลาหยิบ ดีก่อนนะฮะขอหยิบเอ้ยขอเวลาเดี๋ยวผมขอจะว่าไปในนั้นเลยฮะเดี๋ยวผมจะชิปเครื่องบินนะครับผมโอเคขอเวลารอพวกสมุนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกน้องผมเองนะโอเคครับเกิดวิกฤตนะฮะ <laughs> ตกเครื่องบินนี่เหี้ยเอาเอาเอาแล้วครับโอเคครับขอตัดก่อนแป๊บหนึ่งขอกลับเมืองก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้เกิดการเซิร์ฟแฟลกแล้วผมก็ตกตกผมก็เลยตกมาจากนี่ฮะผมขอไปซื้อเครื่องบินใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งผมขอเสี่ยงเอาเครื่องบินคันละสิบห้าล้านมานะครับผมคันนี้สิบห้าล้านในเซิร์ฟจริงนะฮะเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟจริงโอเคผมขอไปซื้อน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งซื้อน้ำมันเรียบร้อยแล้วขอไปหาที่จอดก่อนแป๊บหนึ่งแต่ผมจะไม่ให้ลูกน้องผมมาเสี่ยงกับผมนะครับ โอเคนะครับผมผมจะไม่ ยอมให้ลูกน้องจะมาเสี่ยงจะไปตายเพื่อผมนะขอเวลาไปขึ้นบินก่อนแป๊บหนึ่งนะ จะขึ้นบินเลยนะครับผมจะเข้าไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม เออ ว้า สองครั้งไอ้ซ่า ขอขอตัดก่อนแป๊บนึงอีกเหี้ยสองครั้งแล้วเนี่ยโอเคนะครับก็ถึงฝั่งแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวไปยิงกันหน้าสอนอนะครับผมโอเคครับถึงหน้าสอนอเรียบร้อยได้เวลากันนำเว้ยเล่นมาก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 วิ่งครับรออะไรอะวิ่งสิครับรออะไร โอเคมีใครมาไหม จะมาไหมจะมาทำไมจะมาทำไมจะมาไหมจะมาทำไมจะมาจะมาทำไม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  เฮ้ย ตายดิ โถโถคิดมาซ่าผมนะสอนอไว้ต้องสอนอเท่านั้นนะผม โอเคไอสัตว์น้องหัวคุย มึงจับกูใช่ไหม เดี๋ยวรู้เรื่องนะผม โอเค ไปเดี๋ยวผมขอตัดต่อไปเรียนเล่นลูกแล้ว จากการนะผม สอนอรู้สึกว่าจะไม่มีคนนะครับผมผมขอบุกตรงกลางเลยกันนะครับนั่นไง ตัดต่อแป๊บหนึ่ง โอเคเป้าหมายอยู่ข้างหน้าเราพร้อมยัง สาม สอง หนึ่ง แอบแอบ รออะไรอะ เริ่มมันไม่เดือดว่ะ โอเค ตัดต่อแป๊บหนึ่ง โอเค มาดีออกมาเลย วิ่งแหลก ไอ้ผมก็มีของนะ เขาไม่เห็นดิ <laughs> ไม่เห็นอีกวะ เอาเว้ยใจใจหน่อย ยังไม่เห็นจริงเหรอ จะเอ๋ โอเค รออยู่ ไม่มีเว้ยไม่เห็นเว้ย เห็นยังเห็นยังไม่เห็นอ้าวจับอีกจับมั่วเก้ ไปจับใครครับมั่ว พอแล้วแกล้งพอแล้ว โดนจับจริงๆ โอเค ตัดต่อแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังโดนตาม วิ่งหนีกัน เร็วๆวิ่งหนี วิ่งหนี โดนตามวิ่งหนี ผมวิ่งเร็วแล้วทีนี้ พระเจ้าเขาช่วยผมไม่ได้ โอ้ตรงหน้าเขาด้วย ไม่นะ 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 ไม่ เอ้ยไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม
ดีเอ้ยของเลเวลของเลเวล
เฮ้ยจะจับจริงอะจะจับจริงอะ
แล้ว เจอกันอีกแล้ว
จะจับจริงอะ
อีกแล้ว
ใครวะ จับมันจริงอะ
เจอกันอีกแล้วอยากโดนเจลไหมโดนเจลไหม
จะจับมันจริงอะ จะจับมันจริงเหรอ
ผมจับจริงถ้าถ้าคืนคืนของผมผมมันนี่
ต้องให้ของไหม
หนึ่ง หนึ่งนาทีพอหนึ่งนาที
เคเคเค เคเค เดี๋ยวมาเอาตังค์
กระสุนกระสุนด้วยกระสุนด้วย
อัดเจ้าตัวด้วยเหรอ
กระสุนด้วย
เฮ้อ
ค่าปรับเปล่าอยากอยากเสียค่าปรับเปล่า
โอ้ ปรับนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
เสียค่าปรับไหม
เดี๋ยวเจอตรงทราย
เอาใช่ไหมไม่งั้นติด
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวติดคุกนะ
โอเคอ่ะ ลาก่อน ทุกท่าน
บายบายแป๊บนึงนะยังยังไม่ได้พิมพ์
เร็วสิ คลิปนี้พอละ เดี๋ยวจับอีกแล้ว ข้อหาเลเวล คลิปนี้ จะยัง หนีนะ ลาก่อน ไม่ทันละ <laughs> เคครับหนึ่งนาทีอะลูกน้องผมเอง ต้องเข้าใจ อย่าลืมกดติดตามใครได้แชร์คลิปลาไปก่อน งานนี้